สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อปายนะคะ ทำงานเป็นพนักงานประจำหรือว่าพนักงานออฟฟิศนะคะ ก็คือตอนนี้มีลูกชายอยู่คนนึงเนาะ ก็คือเราไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยลูกชายก็อายุจะสี่ขวบแล้วเนาะ ติดเกมติดโทรศัพท์นะคะ ก็กังวลว่ากลัวลูกจะมีตามีปัญหา ก็คือเขาชอบขยิบตาบ่อย แสบตาบ่อย ซึ่งเราก็เห็นข่าวในข่าวเยอะมากว่าเป็นโรคสายตากันเยอะ สายตาสั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เริ่มหาวิตามินบำรุงตาให้ลูกเราเงี้ยค่ะ ก็คือลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก ก็คือหลายเจอหลายยี่ห้อ เจอหลายอย่างมาก เราไปเจอยี่ห้อหนึ่งเนาะ ชื่อตัวนี้ค่ะ เอล่าคอมแพคค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเราดูจากสารสกัดแล้วเนี่ยมีเยอะมาก ตัวนี้จะบำรุงตาแล้วก็บำรุงสมองด้วย ก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าไปบำรุงแล้วก็ป้องกันแสงสีฟ้าอะไรพวกนี้ค่ะ คือตัวนี้เนี่ยเราดูจากรีวิวเลยค่ะ ล้วนๆเลยเนาะ รีวิวของเขาเนี่ยมีพ่อแม่หลายคู่เนี่ยให้ลูกทานแล้วก็มีอาการดีขึ้น แล้วก็ซึ่งลูกชายของเขาหรือลูกสาวของเขาเนี่ยมีอายุไล่เลี่ยกับลูกชายเรา เราก็เลยอยากลองซื้อมาลองให้ลูกชายเราทานดู ผลปรากฏว่าเอ่อพอเราสั่งซื้อมาทานแล้วเนี่ยเอ่อตอนแรกเราก็เอามาทานก่อนอะไรเงี้ย ก็มีอาการดีขึ้น แล้วเราก็มาให้ลูกทานผสมนมให้เขาดื่มอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของอาการดวงตาขยิบตาน้อยลง แล้วก็แสบตาน้อยลงนะคะ ถ้าพ่อแม่ท่านใดนะคะ มีปัญหาแบบลูกเราก็สามารถสั่งไปทานได้เลยค่ะ